เกิดเป็นดุดดิวนี่ก็จะแม่นใช้ชีวิตยากลำบากเนาะกินเหล้าดูสังสรรค์ดู เอฟ ซี ก็หาว่าอวดร่ำอวดรวยเอาหยังมาอวดก่อนคะแต่ห้องก็ได้อยู่ห้องเซาซ่อมซอกม่อซ้อแบบนี้ <laughs> การที่เฮาเว้าความจริงหรือนำเสนอความจริงบ่ได้เป็นการอวดร่ำอวดรวยดอกค่ะฉะนั้นให้โฟกัสที่ความเป็นจริงเด้อความเป็นจริงของช่องนี้ก็คือขี้เหล้าค่ะ <laughs> มื้อนี้วันหยุดก็นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงเบิดมื้อคือเก่าเพราะว่าก่อนแก้วก่อนค่ำไปทำโอทีหญิงมาพิจารณาต้นยานางต้นนี้ให้ฉันดูฉันเอาไม้ไผ่ค้ำให้มันเป็นข้างแล้วแม่นบ่พอตะเหลียวขึ้นไปปลายดอมดอมันสุดทางมันแล้วเด้เธอว่ามันสิเลื่อยไปไสได้อีกเอาแล้วฉันสิต้องเฮ็ดจังไดกับมันอีกบัดนี้แล้วบอกเธอว่ามันสิเลื่อยไปทางใดให้ฉันฉันต้องเอาไม้มาค้ำอีกบ่หรือว่าสิเฮ็ดไปจังใดหรือว่าสิให้มันเลื่อยไปนำดินบอกฉันแน่ <laughs> คันต้นยานางมันเว้าได้มันก็คือสิว่าเนาะเฮ็ดจังใดกับกูก็ซ้ำแต่ว่าตอนเนี้ยกูปงแค่ สองสาม ใบมึงกำลังเบียดเบียนกูว่าติ <laughs> หลังจากฉันไปหายางตลาดตะลี่มาแล้วฉันก็สิมาทำการล้างผักย่างต่างหญ้าไว้เป็นบุญตาของ เอฟ ซี อีกแล้วค่ะได้เห็นฉันเฮ็ดผักสดใจจริงก็บ่อยากเฮ็ดเลยได้สูอยากเอาไว้จัก สามสี่ มื้อผุนยังมาเฮ็ดแต่ว่าปัญหาคนที่เขาไปเฮ็ดโอเขา request เพื่อผู้ชายเราจะยอมผิดคอนเซปต์เรายอมไม่ทำกับข้าวผักเหี่ยวก็ได้วะ <laughs> ล้างผักย่างต่างหญ้ามื้อนี้ก็สิล้างจักสองน้ำเด้อบ่แม่นหยังดอกสูใบยานางนะยามรถแล่นกายอุ้ยฝุ่นก่อว่าซั่นแล้วเบิ่งจนสิบ่เป็นสีเขียวแล้วจนสิเป็นสีน้ำตาลแล้วพุ่นนะ <laughs> หลังจากนั้นก็สิไปเอาหน่อไม้ถุงพันปีที่แบบเคียนที่แม่ย่าฉันเฮ็ดไว้ออกมาแล้วเฮาก็สิมาทำการยองใบยานางเตรียมไว้เคล็ดลับที่ยองให้ใบยานางมันเขียวไว้ก็คือคิดพ้อหน้าคนที่มันหาว่าฉันดังแล้วฉันอวดรวยนั่นล่ะ <laughs> หยอกหยอกค่ะเพียงคำเว้าที่ฉันเว้าได้ไลฟ์สดหรือว่าเว้าได้คลิปว่าฉันซื้ออีหยังเงินสดฉันบ่มักเป็นหนี้แล้วสิมาตัดสินว่าฉันอวดร่ำอวดรวยอันนี้ก็ซอยบ่ได้เด้นี่ <laughs> ยองใบยานางแล้วเฮาก็สิเทใส่หน่อไม้แล้วเฮาก็สิทำการปรุงรสด้วยน้ำปลาร้ารสดีแล้วก็ผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตเสร็จแล้วก็ทำการไปอูด้วยไฟอ่อนๆค่ะก็สิอูกาว่าน้ำมันบกนิดนึงฉันสิบอกว่าที่แรกฉันก็เอาออกมาถุงเดียวเป็นบ่หน่อไม้แต่เบิ่งแล้วมันเป็นตาบ่อิ่มแล้วอีกอย่างฉันก็สิห่อไปสู่หัวหน้ากับเพื่อนๆในออฟฟิศกินน้ำก็เลยสิเอาออกมาอูสองถุงเสร็จแล้วก็สิเอาผักย่างต่างหยามาทำการซอยการหั่นไว้ผักก็สิมีต้นหอมผักซี่แล้วก็ผักซี่จีนอุ้ยละเบิ่งแล้วแต่บอกว่ามื้อนี้มีแต่ผักสดๆละเบิ่งผักแพ้วสู่ไกลสิไปทางเขาแล้วอันนี้ฉันก็บ่ได้เฮ็ดมันเหี่ยวเองเด้ซื้อนำแม่ค้ามันเหี่ยวบ่แม่นหยังดอกมันเหลือกำเดียวเขาเจ้าเลยแถมให้ <laughs> เสร็จแล้วเฮาก็สิมาเด็ดใบสะระแหน่โอ้เอาไหมใบสะระแหน่ค่ะ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะยายมื้อนี้เจ้าซุบหน่อไม้คือซุบผักข่อยเบิ่งจากผักแล้วเป็นตะลายก็หน่อไม้เด้ว่าติ <laughs> เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาบักคั่วถั่วเอาไหมบักคั่วถั่วโอ้ยบักถั่วคั่วมาทำการโขลกการตำให้มันแหลกก็สิเอามาโขลกมาตำให้มันแหลกแล้วก็ตักออกไว้สูตรนี้ฉันก็สิจำมาจากช่องช่องนึงแต่ช่องเพื่อนสาวฉันนั่นแหละช่องแม่น้องนายแฟนเพจฉันเห็นนางเฮ็ดเราเป็นตาแซ่บแม่เพี้ยนมื้อนี้เฮาขอลอกการบ้านในเด้อปกติเฮาใส่แต่ข้าวคั่ว <laughs> จากนั้นเฮาก็เอาบักพริกกับกระเทียมไปคั่วแล้วก็สิมาทำการโขลกการตำให้มันแหลกหลังจากนั้นก็ใส่หน่อไม้ที่เฮาอูไว้ลงไปแล้วก็ใส่ผักย่างต่างหญ้าลงไปจุกๆแล้วก็สิมาทำการปรุงรสบัดนี้เฮากับมโนว่าเฮาทันได้ใส่ปลาร้าแล้วก็ทันได้ใส่รสดีแล้วก็ทันได้ใส่ผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาก็ทำทางไงทำทาว่าบ่ทันได้ใส่ตอนอู <laughs> จากนั้นก็สิทำการคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันเสร็จแล้วก็สิใส่บักถั่วคั่วเดี๋ยวโขลกเขาตำไว้นั่นล่ะลงไปแล้วก็สิมาทำการคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมมันเข้ากันอีกรอบพูดถึงนะสูตรซุปหน่อไม้ใส่บักถั่วคั่วน่ะแม่ย่าฉันเราก็เคยเฮ็ดให้กินอยู่แล้วล่ะแล้วอีกอย่างป้าฉันหรือว่าแม่ฉันที่อยู่อำเภอเปื่อยน้อยเราก็เคยเฮ็ดสู่กินแล้วแห่งมาเห็นช่องแม่น้องนายเพื่อนสาวฉันเฮ็ดอีกแห่งอยากกินไปใหญ่บัดที่นี่แต่ว่าก่อนแก้วก่อนคำนางสิบ่ค่อยมักปานใดได้หญิงบักถั่วดินเธออย่าบอกมันเด้อ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะหาเว้าเนาะเจ้าบ่บอกเขาก็ฮู้คือเก่าตัวบักถั่วดินแหม่เขากินไปเขายำไปเขาก็สิบ่ถือคือเก่าบ่ เออนะก็สร้างทำทาไหลๆไปคันมันบ่ท่วงก็ปล่อยผ่านนะกับข้าวของสองเฒ่าในมื้อนี้ก็สิมีซุปหน่อไม้แล้วก็ทอดไส้กรอกที่ซื้อมาจากตลาดว่างหันนั่นล่ะไส้กรอกเจ้านี้ฉันกินดีดียิงฉันว่ามันแซ่บดี แต่ว่าวันนี้นักกีฬาทีมชาติเขาก็ออกไปเฉิดฉายอยู่สนามตะกร้อเหมือนเดิมมันห่าวดองๆในการเตะตะกร้อค่ะค่ะก็ตั้งแต่มันถามหมอแล้วก็หมอบอกนั่นแหละว่ายิ่งออกกำลังกายเยอะยิ่งดีมีผลต่อโรคที่เป็นเลยนะ
หญิง
เพิ่นแห่งออกไปไงกลับมาฮอดก็เลยเวลาไปตั้งยี่สิบนาทีฉันก็เลยว่ากระเทินไหลมันคือบ่กลับเที่ยงคืนบ่รู้ค่ะมึงมักหลายฉันเลยว่าจั่งซี้ <laughs> เพราะฉันถามมันแบบนี้บ่แม่นว่ามันสิสลดใจได้หญิงมันวางในหูบ่มันกลับได้อีหลีบ่เธอสิบ่ถ่าฉันกินข้าวบ่คันกลับแล้วเธอสิบ่คู่ผิดกับฉันแม่นบ่เธอเบิ่งหญิงเธอเบิ่งความกวนตีนของมันย่างต่างหญ้าในการกินกับซุปหน่อไม้มื้อนี้ก็สิมีผักเกษตรน้ำเพราะว่าหยังว่าติผักย่างต่างหญ้าที่ใส่ตอนในซุปหน่อไม้ก็หลายแล้วเนาะสูจักหลายบ่หลายจนว่าสิสังเคราะห์แสงโดยตัวพวกฉันเองแล้ว <laughs> กินผักหลายๆดุดดิวก็สิมาขอตอบขออธิบายในคลิปนี้แบบจับเจือเด้อค่ะในเรื่องว่าดังแล้วอวดร่ำอวดรวยผู้ใดที่ติดตามดุดดิวคักๆแล้วก็เบิ่งดุดดิวตลอดสิฮู้ว่าดุดดิวเป็นคนตรงๆแบบนี้แล้วก็อีกอย่างบ่เคยอวดร่ำอวดรวยหยังเลยแต่สิมีเว้าตลอดในคลิปก็คือมักเก็บเงินแล้วก็มักซื้อเงินสดนั่นล่ะอันที่สิบอกว่าเป็นคนมักเก็บเงินแล้วก็เป็นคนมักซื้อเงินสดนะบ่ได้เฮ็ดตั้งแต่ตอนเปิดเพจตั้งแต่ตอนดังได้หญิงฉันเฮ็ดแบบนี้มาตั้งแต่อยู่กับก้อนแก้วก้อนคำแล้วค่ะก็แค่ว่ามาเสนอในความเป็นจริงก็แค่นั้นเนาะสูนอกนั้นก็แล้วแต่สิพิจารณาแล้วแต่สิคิดเอาเด้อค่ะส่วนทางนี้สินอนตีลังกากินน้ำเก๊กฮวยเกี่ยวกันบ่นี่ <laughs>